ขับรถเที่ยวญี่ปุ่น
และนี่คือการเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกของเราค่ะ และแก๊งพวกเราก็อยากเที่ยวแบบอิสระ ลองเส้นทางใหม่ๆนะคะ พวกเราก็ทำการเช่ารถค่ะ จะบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมาก หิวก็จอดรถกินข้าว เจอวิวสวยก็จอดถ่ายรูป และแถมเราจะได้ภาพบรรยากาศที่ไม่ซ้ำใครด้วยค่ะ ทุกคนลองคิดดูนะคะว่าจะมีสักกี่คนที่มาเที่ยวญี่ปุ่นและเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ จะจอดรถเล่นหิมะข้างทางก่อนก็ย่อมได้ค่ะ
ที่แรกที่พวกเราไปนะคะ คือชิราคาวาโกะค่ะ และด้วยความที่พวกเราโชคดีนะคะ เรามาในช่วงที่หิมะตกภาพถ่ายที่ได้ก็คือสวยมากที่ต่อไปนะคะ
ตก ที่
เรามาที่ทาคายาม่าโอนทาวน์เช้าอีกวันที่ตื่นมาสดชื่นมากค่ะ
ที่
แล้วเราก็มาหาอาหารทานที่นี่นะคะ ที่นี่เป็นบ้านโบราณอายุกว่า
ค่ะ
สองร้อย ปีเลยค่ะอารมณ์ตลาดโบราณบ้านเราอะ
และจุดเช็คอินที่นี่นะคะ ก็คือสะพานแดงค่ะที่ต่อไปที่เราไปนะคะก็คือการไปขึ้นกระเช้าค่ะ
และ
และทุกคนลองดูนะคะ นี่คือจุดพักกระเช้าที่สองคือแบบสวยมาก
ขึ้น
จุดนี้คือไม่มีคนเลยอะ
พวกเราก็เลยหยุดเล่นถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
ไปจ้าไปขึ้นกระเช้าที่สองต่อกันนะคะ
วิวคือยิ่งสูงยิ่งสวย แล้วอันนี้เราก็ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้วนะคะ เป็นลานชมวิวนะคะ
เรามองไม่เห็นวิวเลยเพราะว่า
หิมะตกแรงมากแล้วก็ลมแรงมากเช่นกันเขาก็มีจุดเช็คอินให้เรานะคะจุดถ่ายรูปที่แสดงถึงความหนาวเย็นคือแบบหน้าชาไปหมดแล้วเราก็เดินลงมาเล่นหิมะข้างนอกกันนะคะ
แล้วเขา เป็น นั้น แล้ว
คือมันฟินมากเลยหิมะคือปุยนิ่มมาก เราเล่นกันเหมือนเด็กๆเลยอะคือมันสนุกจริงๆนะ คนก็น้อยด้วยหรือว่าคนเขาหนาวกันหมด
เอ๊ะ ไปกันต่อ ที่ต่อไปเราจะไปดูน้องลิง
แช่ออนเซ็น
ทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ ว่าพวกเราไปทั้งหมดนี้ในวันเดียวกันนี่คือเราไปวันละที่สองที่นะคะก็ถึงแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงดีค่ะ
อันนี้ แล้วเราก็ เพราะ
เราจะต้องเดินขึ้นไปอีกนะคะระหว่างทางคือสวยมากไปก็หยุดถ่ายรูปไปคือแบบฟินสุด
ค่ะ เดิน
และหิมะในวันนี้ก็คือตกฉ่ำมากมาครึ่งทางก็เจอน้องลิงกำลังพานักท่องเที่ยวเดินกลับนะคะทุกคนเห็นคนนี้ไหมเขาแบกหิมะทำไมอ่ะ
เดิน และทุก
เออก็งงเนาะตลกดีใกล้ถึงแล้วไปกันต่อ อ่ะก็ยังไม่ถึงนะคะ ต้องเดินบันไดขึ้นไปค่ะ แล้วฉันก็ได้เจอน้องลิงแล้ว ลิงที่นี่คือสุภาพมากดูหน้าตาน้องคือแบบมีความฟินสุดอะน่ารักมากเลยอะทุกคนคิดว่าน้องกำลังหาอะไรกินอยู่
และ
เราเห็นแต่หิมะ
เรา
แต่ก็เห็นน้องหยิบกินเข้าปากอยู่นะ และอยู่ไปสักพักคือหิมะตกแรงมาก ตกแรงเหมือนฝนตกอะดูหิมะบนหัวน้องคือแบบเต็มเลยอะแกก็ยังสู้อยู่อะเนาะ และนี่คือภาพประทับใจของเราแม่ลิงอบกอดลูกลิงรับรู้ได้เลยว่าแม่ลิงรักลูกมาก
คือ รับ
และแกงนี้ก็คือไม่รู้ว่าเล่นกันหรือตีกันเล่นกันก็คือเล่นแรงมากเลยนะ
และ เล่น
ลิงที่นี่แต่ละตัวก็คืออินดี้แล้วก็ไม่ยุ่งกับคนนะคะก็ไม่มีการขโมยของนักท่องเที่ยวด้วย
แล้วก็
คือเขาจะไม่เข้าหานักท่องเที่ยวเลยอะและเขาก็ไม่กลัวคนด้วยค่ะ เหมือนแบบต่างคนต่างอยู่อะถ้าเกิดใครมาดูน้องลิงนะคะ
และ
อย่าลืมมาถ่ายรูปตรงนี้สะพานนี้คือสวยมาก
ตรง
พอดูลิงเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินกลับกันต่อจ้า ขากลับก็ยังคงแวะถ่ายรูปอยู่เหมือนเคยหิมะก็คือร่วงจัง
ส่วน
ไปกันต่อ แล้วหลังจากนี้นะคะ พวกเราก็จะเดินเที่ยวในเมืองแล้วค่ะด้วยความหมดแรงนะคะ
ด้วย
เราก็สลบสลายและตื่นมาอีกทีนึงก็คือจะเป็นตอนเย็นแล้วค่ะ พวกเรามาเดินเที่ยวกันที่ศาลเจ้าเมจิค่ะอากาศช่วงเย็นคือดีมาก
บรรยากาศ
คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าศาลเจ้าใกล้จะปิดแล้วเราก็เลยได้ถ่ายรูปเล่นแบบไม่ค่อยมีคนด้วยค่ะ
พวกเรา
แล้วเราก็นั่งรถไฟมาดูน้องแมวที่ชินจูกุ น้องน่ารักร้องเสียงหวานด้วย นอกจากไปดูน้องแล้วก็ไปช้อปปงช้อปปิ้งกันค่ะตื่นเช้าออกมาเราก็เห็นน้องๆกำลังไปโรงเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปหลายที่เลยนะคะก็เลยต้องเดินทางด้วยรถไฟนะคะ
เรา
อากาศหนาวขนาดนี้ยังมีคนลงเล่นเซิร์ฟด้วยอะ
และเราก็มาถึงแล้วนะคะ
บรรยากาศคือสวยมาก เราอยู่แถวฮาวายเลยอะ
และทุกคนเห็นขาวๆนู่นไหม
นั่นก็คือภูเขาไฟฟูจิ วันที่พวกเรามาคือสภาพอากาศดีมาก ท้องฟ้าเปิด ก็เลยได้เห็นฟูจินะคะ ขอโทษทีเหอะคือแดดที่นี่แรงมากฉันคือดำไปหมดแล้วอะและเราก็อยากพาเอเดนมาเที่ยวด้วยนะ
หน้า
เราก็เลยเขียนชื่อเอเดนเลย จะได้ถ่ายรูปคู่กับภูเขาไฟฟูจิต่อไปเรามาไหว้พระขอพร
ที่
ขอให้เรารวยๆมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้หลังไม่ค่อยได้ถ่ายรูปแล้วเพราะว่าเหนื่อยมาก
ข้าง
จบการรีวิวแค่นี้ บาย